สวัสดีค่ะ สาวหมอนในนอร์เวย์มาแล้วค่ะ วันนี้สาวหมอนขออนุญาตพูดไทยนะคะ <laughs> วันนี้สาวหมอนจะมาเล่าประสบการณ์ในการได้รับวัคซีนอยู่นอร์เวย์ก็คือได้รับวัคซีนป้องกันโควิดคือของไฟเซอร์ค่ะ ที่มีประสิทธิภาพป้องกันสูงสุดเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดก็คือประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เรารู้ๆอยู่กันเนาะค่ะเนาะว่าประมาณว่าไฟเออวัคซีนตัวไหนที่ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ หนึ่ง ไฟเซอร์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง เอ่อ โม โมเดอร์นาประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม ก็คือ สนูปิก สนูต ดูนี่ก่อน สนู สปูนิก สปูนิก ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ แอนด์ เจ ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เอสตราเซเนกา ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เปอร์เซ็นต์ต่ำสุดก็คือ ซีโนแวคค่ะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านี้อยู่นอร์เวย์ก็ ที่ไล่มา ตอนนั้นนอร์เวย์ก็จะมีซีโนแวค เอสตราเซเนกา แล้วก็ เจ แอนด์ เจ ก็จะอยู่ในระบบของนอร์เวย์ที่จะฉีดให้ประชาชนทั่วไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าในเมื่อมันไม่รองรับในตลาดโลก รัฐบาลในนอร์เวย์เขาก็เลยได้ลบออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เหลือแต่ไฟเซอร์ไว้ให้ฉีดเฉพาะให้กับประชาชน เพราะว่ารัฐบาลที่นอร์เวย์เขาให้ความสำคัญกับประชาชนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ใจเขาใจเราเนาะค่ะเนาะ เนี่ยยังจะออกเราอีก คิดถึงใจเขาใจเราประมาณว่าประชาชนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคนค่ะอยู่นอร์เวย์ ไม่ว่าจะคนจนคนรวยได้รับอันไหนที่มีประสิทธิภาพที่ดี เขาจะให้ประสิทธิภาพที่ดีแก่ประชาชนเสมอเท่าเทียมกัน เท่านั้นค่ะ อันนี้ก็คือข้อดีในการอยู่นอร์เวย์นะคะ แต่ก็คิดถึงบ้านเราเนาะแบบว่า แต่ก็เข้าใจนะคะ คนที่จะไปฉีดวัคซีนแต่ละอย่างที่เมืองไทยเราก็ต้องกังวลเป็นธรรมดา อยู่ที่นี่นอร์เวย์ค่ะ เอ่อ ตั้งแต่ตอนที่มีวัคซีนเข้ามาแรกๆ เขาก็จะให้คนที่มีอายุเสี่ยงก่อนที่จะได้รับวัคซีนก่อนนั่นเป็นเรื่องปกติ ก็คือช่วงอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีจะได้รับวัคซีนก่อนค่ะ แต่บางทีบางคนก็มีโรมีโรคภูมิต้านทานไม่เท่ากัน เราก็เคยได้ยินมาว่า เออ ฉีดตัวนี้แล้วก็มีคนเสียชีวิต แล้วฉีดตัวนี้ก็อาจจะมีคนหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เพราะว่าบางคนมีภูมิต้านทานหรือว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เราก็มีความกังวลด้วยเหมือนกัน แต่ตอนนั้นเขาก็จะให้ไล่ไล่อายุลงมา แปดสิบ ได้รับก่อน แล้วก็ เจ็ดสิบ แล้วก็มา หกสิบ แล้วก็มาลงมา ห้าสิบ แล้วพอช่วงหนึ่ง เอ่อ นึกว่าโควิดจะหายระบาดแล้ว แต่ก็ยัง แล้วไประบาดในช่วงเด็กวัยรุ่นอายุประมาณสัก สิบแปด ปี รัฐบาลที่นี่ก็เลยให้เด็กอายุประมาณ สิบแปด ได้รับวัคซีน วัยรุ่นได้รับวัคซีนก่อน เอ่อ อายุประมาณ สามสิบสี่สิบ ก็รอต่อไป จนถึงคิวประมาณ สี่สิบ เริ่มมาแล้ว สาวหมอนก็เลยได้โทรไปจอง ในการจองฉีดวัคซีนที่นี่ฟรีนะคะ และไม่ต้องมีอะไรมากแค่ไปจองกับเทศบาล ที่นี่เขาเรียกว่าเทศบาล หรือว่าชื่อว่าคอมมูน แค่โทรไป เราต้องดูในเน็ตด้วยว่าเขาให้เปิดจองหรือยัง เปิดจองชั่วโมง เราก็สามารถโทรไปจองได้ พอโทรไปจองปุ๊บ แล้วทีนี้พอเขาไม่ว่าง เขาก็โทรกลับมาหาเราค่ะ เทศบาล แล้วทีนี้เขาก็จะถามว่าไปเวลานี้ได้ไหม เขาก็จะ booking ให้เราได้เลย แล้วก็ไปฉีด โทรวันนี้ไปฉีดพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ ไม่รอคิวยาก แล้วก็ไปก็ไปประมาณ ยี่สิบ นาที ไปเตรียมใจ เอาไม่ใช่ <laughs> ให้ไปเตรียมตัวก่อนค่ะ เพราะว่าจะให้ไปลงทะเบียน แล้วหมอก็จะ เขาก็จะถามว่าชื่อนี้ ชื่อนี้ แล้วก็ไปนั่งรอประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็ถึงคิว แล้วก็พอไปถึงหมอเขาก็จะถามว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรไหม เป็นหอบเป็นหืบ หรือมีอะไรผิดปกติ กินยาอะไรอยู่ตอนนี้แพ้ยาอะไรโน่นนี่นั่น เขาก็จะถามหมดค่ะอยู่ที่นี่ แล้วหลังจากนั้นหมอก็บอกว่าฉีดเบาๆนะ ค่อยย่านเข็ม <laughs> และหลังจากนั้นหมอก็ลงมือฉีด รู้สึกทัน เราก็มีความกังวลอยู่นะคะ แต่ว่าความกังวลของเราก็คือเราได้ยินมาว่า ได้ยินแต่ข่าวเนาะว่าเออฉีดคนนั้นฉีดคนนี้แล้วเออบางคนป่วยบางคนไม่สบายนู่นนี่นั่นแต่ตอนนั้นก็ฉีดเสร็จปุ๊บเราก็มีความรู้สึกมันก็จะเจ็บนิดนึงเนาะเป็นธรรมดาค่ะฉีดยาก็มีความเจ็บแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปนั่งรอประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อรอดูผลแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอาการใดๆก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะในแล้วหลังจากนั้นสาวหมอนก็เริ่มปวดแขนมานิดนึงเหมือนมีอะไรหนักๆหน่วงๆที่แขนเหมือนอะไรมาดึงเราไว้เจ็บแขนยกแขนไม่ขึ้น <laughs> ประมาณนั้นนั่นค่ะนั่นคืออาการข้างเคียงของสาวหมอนแต่ก็อาจจะเป็น แต่ละคน แต่สาวหมอสาวสามีของสาวหมอนไม่เจ็บเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เจ็บเขาไม่ปวด แต่บางคนก็ถึงกับเป็นไข้ก็มีต้อง เป็นไข้สองสามวันก็มีค่ะ แต่ว่าสาวหมอนไม่มีอาการข้างเคียง ก็มีแต่อาการคือปวดที่แขนตรงที่ฉีดแค่นั้นค่ะ ถ้าปวดสะเอ่อหมอก็บอกให้กินยาพาราได้ค่ะ อยู่นี่ก็ยาพาราเหมือนบ้านเรานะคะ จะปวดอะไรก็ยาพารา <laughs> แต่สาวหมอนก็โชคดีค่ะ ไม่มีอะไรก็ไปทำงานได้ปกติ ทุกวันนี้ก็ดีแล้วค่ะ แต่ก็จะได้รับเข็มสอง คือวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ก็เว้นห่างประมาณ สิบสอง อาทิตย์ค่ะ ได้ เขาก็จะออกใบ นี้มาให้เราว่าเราได้รับวัคซีนแล้วนะ หนึ่งดอก หนึ่งเข็มอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็เข้าใจความกังวลที่บ้านเราเนาะประเทศไทยเราค่ะ ว่า เขาไม่อยากฉีดเพราะว่า ได้ยินข่าวหลายๆคนเสียชีวิตหรือว่าอะไรเราก็เคยได้ยินมาเนาะก็เป็นธรรมดาว่าบ้านเรา วัคซีนประสิทธิภาพต่ำมาก เรายังได้ยินแล้วยังสงสารบ้านเราเลยค่ะ แต่อยู่ที่นี่โชคดีอย่างรัฐบาลเขาคิดถึงประชาชนซะส่วนใหญ่ ก็เลย ได้รับแต่สิ่งดีๆให้กับประชาชนก็เลยเป็นผลดีด้วยค่ะ บ้านเราก็ได้ยินแต่ฉีดซิโนแวคแล้วก็ เอสตราเซเนกา ก็เลยกังวลอยู่ค่ะ พ่อหมอนยังไม่อยากฉีดเลย เขาบอกว่าขนาดพยาบาลฉีดสองเข็มเขายังเสียชีวิตเลยลูกพ่อก็กลัว แต่แม่ก็ฉีดไปแล้วค่ะของเอสตราเซเนกา แต่แม่ก็ฉีดมาแล้วเป็นเดือนแล้วแม่ก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ อาจจะอยู่กับสุขภาพร่างกายของเราด้วย แล้วก็ภูมิต้านทานของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันก็เลยแบบว่าบางคนฉีดแล้วอาจจะแพ้ บางคนมีโรคภูมิแพ้ บางคนมีโรคแทรกซ้อนในขณะที่เราฉีด เราไม่รู้ แต่บางทีคนฉีดไปแล้ว เออเป็นวัคซีนที่แบบแพ้กับเรา แต่ว่า ก็ ถ้าแต่ไม่ได้บังคับกันเนาะค่ะเนาะว่า เธอจะฉีดหรือไม่ฉีดที่บ้านเราค่ะ เป็นธรรมดากังวล ถ้าเป็นหมอนอยู่เมืองไทยหมอนก็อาจจะไม่ฉีดก็ได้ เพราะว่ากังวลไม่รู้เขาจะมาฉีดอะไร แล้วยิ่งได้ยินข่าวว่าจะมาผสมเอสตราเซเนกากับซีโนแวคเข้าด้วยกัน ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ วันนี้ก็สาวหมอนเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะว่าสาวหมอนได้รับวัคซีนแล้วหนึ่งเข็ม แต่สำหรับคนที่จะฉีดหรือไม่ฉีดก็ แล้วแต่ความดุลพินิจของใครของมันนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย เข้าใจในความในเหตุผลของแต่ละคนว่าจะฉีดหรือไม่ฉีด ถ้าจะฉีดก็ต้องได้ได้รับความรองรับจากตลาดโลกเหมือนอย่างว่าค่ะ ทุกคนก็ต้องอยากฉีดและป้องกันตัวเองอยากมีอายุที่ยืนยาวต่อไป สู้ต่อไป ยังไงสาวหมอนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถึงจะช่วยอะไรไม่ได้แต่ก็ขอส่งกำลังใจดวงน้อยๆส่งให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างหายจากโรคโควิด ขอพรได้หนึ่งข้อสาวหมอนอยากขอให้ประเทศไทยเราห่างหายจากโรคร้ายๆนี้ ขอให้โรคร้ายๆนี้จงไปให้พ้นด้วยเถิด ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสาวหมอนในนอร์เวย์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวหมอนในนอร์เวย์ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ